สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูออดิบด่างเหลืองอันดามันกันนะครับ นี่ครับ เพิ่งเพาะจากไข่ของเขานะครับ นี่ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ขึ้นไวมาก ดินที่เราใช้เพาะนะครับ ก็เป็นพวกพีทมอสเพอร์ไลท์แล้วก็ ใยมะพร้าวพวกนี้แหละครับ เอามารวมกันสับๆๆๆแล้วก็ใส่กระถาง ไม่ต้องอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไข่ออดิบเขาจะขึ้นง่าย โตไวนี่ดูนะครับ 2 อาทิตย์กว่าๆเอง นี่ครับ เริ่มเห็นความด่างมาแล้วนะครับ นี่ขนาดใบแรกนะครับ นี่ความด่างของเขาก็ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องลุ้นต้องอะไรเลยนะครับ นี่ครับ จะด่างเริ่มด่างแล้วนะครับ สีเหลืองเริ่มมาแล้วครับ นี่เหลืองเขียวนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ออกขาวๆหน่อยนะครับ นี่จะเขาจะออกขาวๆหน่อย แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นเล็กที่สุดนี่ ต้นนี้นะครับ นี่ เขาเริ่มเหลืองออกมาชัดเจนมากแล้วครับ ต้นนี้ ก้านใบอะไรเนี่ยครับ ดูครับ ต้องไปส่องที่แสงแดดเยอะๆนะครับ เขาจะโปร่งแสงเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ วิธีดูออดิบด่างเนี่ยครับ ดูง่ายมากครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ด่างมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาจะด่างออกมาชัดเจนเลยนะครับ ใบของเขาเนี่ยครับ จะดูง่ายมากออดิบเขาจะงุ้มตรงกลางเหมือนหูช้างนะครับ กินได้ด้วยปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ นี่ ส่วนต้นนี้เป็นออดิบด่างขาวนะครับ ความขาวเขาจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะเขายังต้นเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เขาเริ่มขาวแล้วนะครับ หูของเขาครับ นี่ต้นนี้ ออกเหลืองขาวนะครับ เพาะง่ายมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเพาะไข่ออดิบก็ ลองเพาะดูนะครับ ตั้งไว้ยังไงก็งอกนะครับ เป็นพืชที่งอกง่ายมาก นี่ใบแรกของเขานะครับ ใบแรกของเขาก็จะออกแนวนี้นะครับ จะออกเหลืองๆปนขาว แล้วก็ไข่เขานะครับ ไข่ใบหนึ่งนะครับ จะออกประมาณ 2-3 ต้นนะครับ เขาจะแตกดีมาก นี่ ได้มาประมาณ 5 ไข่นะครับ แต่เพาะได้ 6-7 กระถางนะครับ เอาไว้แกงส้มก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เสียดาย นี่ แล้วก็ ดูต่อไปว่าคลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมาลงกันอีกนะครับ